ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์สั้นนะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นหนังขาวนะ ตัวตรงนี้เขาก็จะเป็นลายซีสีคาราเมลนะคะ โลโก้เขาก็จะเป็นโลโก้แบบไหนนะ สวยมากเลยนะคะอ่า ด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะต้องมีลูกค้าถามว่าใบนี้มันเป็นยังไงนะคะ คือตัวนี้นะคะที่เปิดมาด้านหน้า ตรงนี้เขาจะเป็นช่องแบบใส่เศษเหรียญใส่บัตรเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรด้านหน้าให้อีกนะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นช่องใส่บัตรใส่แบงค์นะ นี่นะคะ เขาจะเปิดแบบนี้ นี่นะคะ เขาก็จะมีช่องใส่บัตรให้ฝั่งนี้สามช่องนะคะ ส่วนช่องตรงนี้เพื่อใส่ของจุกจิกนะคะ ใส่บัตรเดี๋ยวมันจะลึกลงไปนะคะ ฝั่งนี้ก็ใส่ได้บัตรได้สามใบนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เผื่อใส่แบงค์หรือใส่อะไรนะคะ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็สามารถใส่แบงค์พันยาวได้นะคะ ใบนี้ ใบเล็กๆ น่ารักสวยค่ะ ก็ส่วนขนาดของเขานะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้ ความสูงของเขานะคะ ประมาณสี่นิ้วนะคะ โดยคร่าวๆนะ ประมาณสี่นิ้ว ความยาวเขาก็ประมาณสี่นิ้วนะคะ สี่นิ้วนิดๆ ประมาณ สี่จุดสองห้า นิ้ว การวัดอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ ความหนาประมาณหนึ่งนิ้ว ก็ใครสนใจใบนี้นะ ลองดูลองชมได้นะคะ สวยนะ นี่โลโก้ใหม่